เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับขณะเราขับรถคู่ใจของเราอยู่นะครับยางแบนครับยางรั่วครับผมเราจะต้องปะยางนะครับเราควรจะปะยางแบบไหนดีนะครับในการปะยางมีกี่แบบนะครับรวมถึงข้อดีและข้อเสียนะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆนะครับ
สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็มฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
วันนี้เราจะพูดถึงการปะยางรถยนต์รถคู่ใจของเรานะครับผมเจอมาหลายรอบแล้วนะครับยางรั่วนะครับหลายๆท่านอาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอแต่ในอนาคตได้เจอแน่ๆนะครับทีนี้เราจะปะยางแบบไหนครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์ของเรานะครับเราจะได้ใช้ยางได้อีกนะครับในอนาคตนะครับแต่ผมให้สังเกตข้อบ่งชี้ก่อนนะครับว่าถ้ายางรถเรานะครับมันโดนตะปูแทงหรือมันรั่วแผลใหญ่ก็ไม่ควรจะปะนะครับควรเปลี่ยนหรือนะครับมีตะปูแทงหรือยางรั่วบริเวณแก้มยางอันนี้ก็ไม่ควรปะยางนะครับควรเปลี่ยนใหม่นะครับบอกทีนี้แต่ถ้าเรากรณีที่เราจะปะก็คือแผลไม่ใหญ่มากนะครับบริเวณหน้ายางเช่นตะปูทิ่มแทงลวดอะไรพวกนี้นิดหน่อยๆนะครับปะได้แต่เราจะปะแบบไหนดีวันนี้ผมมาสรุปให้นะครับการปะยางนะครับจะมีทั้งหมด2แบบนะครับแบบแรกก็คือเขาเรียกว่าแบบแทงไหมครับแบบไหนแบบยังไงเพื่อนๆเลยคนสงสัยครับยังไงไอ้แทงไหมเนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับก็จะมีอุปกรณ์ตัวเหล็กแทงไหมตัวไหมตัวกาวนะครับแบบในรูปนะครับอันนี้แบบนี้นะครับเรามาดูกันวิธีแทงก็ไม่ยากนะครับแค่เอาไหมนะครับใส่เข้าไปตัวในเหล็กแทงและทำการแทงเข้าไปที่ตัวยางนะครับแล้วดึงออกแล้วก็เอากรรไกรคัตเตอร์ตัดจบครับใช้ได้นะครับผมแต่เรามาดูข้อดีของเจ้าแบบแทงไหมกันดีกว่านะครับข้อดีของเขาก็คือแบบนี้ประหยัดงบน้อยใช้เวลาน้อยไม่ต้องถอดล้อครับ แต่ข้อเสียก็คือแบบนี้ทนความร้อนได้น้อยนะครับรับน้ำหนักได้ไม่มากนะครับรวมถึงจะมีโอกาสรั่วซึมได้สูงในอนาคตนะครับแบบนี้แต่ค่าใช้จ่ายถูกใช้เวลาน้อยนะครับแบบแทงไหมนะครับ ในส่วนค่าใช้จ่ายแบบแทงไหมก็อยู่ประมาณทัก70 บาทถึง100 บาทอันนี้ไม่แพงนะครับเราไปดูการปะยางแบบที่2นะครับเขาเรียกว่าการปะยางแบบ steam นะครับการปะยางแบบ steam เป็นยังไงนะครับก็มีชุด steam นะผมขึ้นรูปไปดูแบบนี้นะครับการปะยางแบบ steam แบบนี้ต้องถอดล้อออกมาข้างนอกรถนะครับแยกล้อยางออกมาถอดล้อแม็กออกมานะครับแล้วทำการปะ steam ด้านในด้วยแผ่น steam นะครับโดยการทำความสะอาดพื้นผิวด้านในยางนะครับแล้วแผ่น steam เนี่ยปะลงไปนะครับแบบในรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับทีนี้เรามาดูนะครับในแบบ steam เขาจะแบ่งเป็น2แบบนะครับก็คือ steam ร้อนและ steam เย็นนะครับเรามาดู steam ร้อนก่อนแล้วกันนะครับ steam ร้อนคืออะไรก็คือแผ่น steam นั่นแหละครับแต่ใช้ความร้อนนะครับละลายให้เป็นเนื้อเดียวกับยางนะครับแบบในรูปที่ผมให้ดูนะครับ เรามาดูข้อดีของแบบ steam ร้อนกันดีกว่านะครับ steam ร้อนข้อดีคือเนื่องจากมันใช้ความร้อนนะครับละลายแผ่น steam ติดเป็นเนื้อเดียวกับยางมันจะทำให้แนบสนิทนะครับทำให้ลมยางเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แต่ข้อเสียนะครับเนื่องจากยางมันโดนความร้อนครับยางมันอาจจะเสียรูปได้ในอนาคตเวลาใช้งานอายุยางมันก็จะสั้นลงนั่นเองนะครับ นะครับที่เรามาดูแบบที่2บ้างแบบ steam เย็นนะครับ steam เย็นก็คือใช้แผ่น steam นะครับแล้วก็ใช้กาวทาแล้วแปะไปบริเวณที่มันรั่วซึมนะครับคล้ายๆกับแบบแรกเลยแต่ไม่ใช้ความร้อนนั่นเองนะครับแบบนี้เรามาดูข้อดีกันดีกว่านะครับข้อดีแบบนี้ก็คือเมื่อยางมันไม่ถูกความร้อนมันจะทำให้อายุการใช้งานของยางเนี่ยมันยาวขึ้นนะครับใช้ยางได้นานขึ้นในอนาคตนะครับแต่ข้อเสียนะครับมันจะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างน้อยนะครับและทนความร้อนได้น้อยกว่าแบบ steam ร้อนนั่นเองนะครับผมนะครับในส่วนค่าใช้จ่ายแบบ steam นะครับก็จะอยู่ประมาณสัก150ถึง300แล้วแต่ละร้านและแล้วแต่ช่างด้วยนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการปะยางรถยนต์นะครับทั้งแบบแทงไหมนะครับและแบบ steam นะครับ steam แบ่งเป็น steam ร้อน steam เย็นนะครับให้เพื่อนๆไปวิเคราะห์และพิจารณากันดูนะครับในกรณีที่วันใดวันหนึ่งรถเพื่อนๆยางแบนครับ ว่าจะปะยางแบบไหนดีนะครับเพื่อนๆไปตัดสินใจและวิเคราะห์กันเอาเองนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงนะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ